แดนเซอร์เสียงแดนเซอร์ ยายรักจ๋ายายรักจ๋า มีเอวโยกเอวว่ากับที่รักจ๋า ยี่แล้วที่ตอนสาวๆเที่ยวเข้าตาคงสนใจ ฉันจะเล่ากาโตเดินไปอายุแก่ได้ไว้ตาพอดี พอทุ่มต้องอะไรคงเกียงกายฉันเขาเรียงรายไว้ไปบอกของเอง พอลงยากละพักยังรักดียี่แล้วโซพี่ก็ที่แผ่นหลัง ชีวิตที่ลำนานา ต้องพึ่งพาเสียงเพลงยอมนำฟังแกเล่าความน้องยังจำจะสู้ทนทำเก็บงำมาหลายปี คนรวยก็ต้องมายืนราเลงอะไรรำทำเพลงให้ได้จังหวะเทีย มาอยากได้กันใส่เอวก็ดีใส่ที่ควาที่คุณเกกตา โอ้ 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 วันนี้แล้วแกเรา ผมยาวสีขาวเงาจัง หมดเดียวแรง รังมีลูกไว้นั่งพัดที่เอาใจ เป็นตาที่ไม่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตอย่าพากันไม่ได้ ว่าเดี๋ยวแม่ก็แซวแบบตาใจราจะดูก็ไปที่นอนใจยามาโค ขอดูแลสาวๆและด้านที่หน่อยจ้า มีเอวใส่เอวเด้อพี่น้องเด้อ มีตรงไหนก็ใส่ตรงนั้นจ้ะที่รักจ๋า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้แล้วแกเรา ผมยาวสีขาวเงาจัง หมดเรียวแรง รักมีลูกไว้นั่งพักเรียเอาใจ เป็นตาที่ที่ต้อง ในการโทตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาจะแม่กันแล้วอยากจะใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาบานโพ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ มีความสุขหลายๆนะคะเด้อ เสียงว่ามือสวดสวดค่ะ อาริกาโตโกเซมัสค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ เอฟ ซีน้องอุ้งยิงส่งเสียงดังๆแน่จ้า
ลอง ลองว่าไหมมันสิคือเก่าวะ
ยังก็หอ
ลองว่าไหมมันสิคือเก่าวะ
อาริกาโตโกเซมัส
เวอร์ คืออยู่
เลือเลือหาเป็นเป็นของอีหลาลาฟังบ่ผิดเด้อ
อย่างนี้
อาริกาโตอยากกินข้าวต้มมัด จ้า เอียงก่อนจ้าพ่อ ฮะอันอันเพชรมุนมุนติวติวเนี่ยบ่จ้า อ๋อ อันอันมุนนี่พานอ่ะมันบ่ อันพ่อไม่ได้เบิ่งนักร้องแม่นบ่นี่ โอ้
หน่วยว่าจริงก็ได้แท้มาเบิ่งเพชรก็สั่นน่ะ
มันได้แท้รอบหน้าลาสิบ่ออกกันได้บ่นี่ลาจะเอาแต่เสียงมาให้เป็นที่นี่ลาแสดง
บ่ล่ะ
โอ้มาเนี่ยลมจะเมียนหอนหอนคือหล่าบ่จ้า โอ้ ขอบคุณหลายๆผู้ใดถือเลขส่งเสียงดังๆเนี่ยจ้า อันโหนี่ไม่ได้ถือธรรมดาได้ถือกิน
แต่ก็มีความสุข
จ้า ใช่ขอมีความสุข ขึ้นหอดลาบ่จ้า อ่าที่โท
จักสิขึ้นว่าได้อย่างเลี้ยวปากประแดกปะนี่ มารอบก่อนบอกเก่งปะนี่เด้
ให้เราเว้าแน่จ้าคือเราบ่ได้เว้า แม่นเมื่อคืนน่ะนะเก็บกดแห้งอุตส่าห์นะว่าเตรียมตัวว่าสิมาลองมาเต้นมาเบิ่งอันนี้เพิ่นเบิ่ง
วันแปดเดือนสิบห้ากลับไปบอกไหม
จะแม่จังใดมาเปิดปฐมนฤกษ์ให้กันคักเถียฝนนี่ พูดโว้หลายให้การตอบรับแบบดีแห้งพันเด็กขึ้นอยู่เด็กขึ้นล่ำอันเพิ่นขึ้นล่ำแค่สี่เพลงเด็กเงินสี่สิบบาทเทลงมาจ้า โอ้ย
แต่ของก็ลองอีกพอเว้นแล้วเนาะ
เฮียงเอาเฮียง อันนี้พาเพิ่นไปตัวดีกว่าพ่อ
แอน
บอกหลายแฮงเพิ่นสิฟังบ่ว่านี่ ขอบคุณค่ะแม่ จับได้ไว้ได้แม่แต่อย่าดึงเด้อจ้าดึงลงอีหลาหัวซักไปสิร้องเพลงให้แม่ฟังเนาะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณจับได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ปันหมูจับนะแม่อย่าจับแต่ผู้เดียวไหน
มาเหมือนมันนี่ยากนี่นี่ ตายตายลูกข่อยตายคักๆเลยประเทศนี้
เสียงคนเลือ มันแรงเศร้า ว่าเป็นเมียเขาว่า ฝรั่ง แล้วแต่เขา เขานี่มีสตังค์เขาบ่หัวยังก็พากันเข้าไป แก้วในมือยกให้หมดแต่ที่รักจ๋า พี่ชายหนุ่มที่อายยอดรักขอบใจนักที่พี่เข้ามา มาพวงนางนองพร้อมกับเงินตราแม่นบ่ทักตอนลาก็พอได้มีกิน การศึกษาน้องนี้ก็ต่ำต้อยทางเลือกก็น้อยมากี่ด้วยหนี้สินจึงตัดสินใจจากบ้านโบยบินมาทำมาหากินอยู่ในเมืองอุดรยังไงนะ เสียงคนเลือแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเขาพวกงานฝรั่งก็แล้วแต่เขาเขานี่มีสตังค์เขาบ่หัวยังก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันที่มาแล้วที่เป็นเมียเขามาด้วยความจำใจงานความลำบากเอามามันแพงหลายจากนี้จังใจพ่อแม่เพิ่นหาอยู่ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ มีความสุขหลายๆในการเบิ่งหมอลำคืนนี้เด้อจ้ะ ขอบคุณค่ะ เสียงหมูเด้อแม่เด้อ เสียงคนเลือแรงเศร้าว่าเป็นเมียเขาพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเขานี่มีสตังค์เขาบ่หัวยังก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเราที่จะเป็นเมียเขามาด้วยความจำใจงานความลำบากเอายามันแพงหลายจากนี้จังได้พ่อแม่เพิ่นหาอยู่ เสียงคนเลือแรงเศร้าว่าเป็นเมียเขาพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเขานี่มีสตังค์เขาบ่หัวยังก็พากันเข้าไป ว้าผู้บ่าวผู้สาวด้านหน้าเวที ขอบคุณค่ะ เสียงปรบมือสวยๆอีกรอบก็แล้วกันค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อส่งข่าวช่วงต่อไปกันแล้วกันค่ะพบกับพี่ดาในช่วงรับหนังต่อก่อนเลยจ้า